สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Save Fonte ไปด้วยใน Microsoft PowerPoint นะครับ แล้วก็วิธีการ Save ไฟล์ยังไงให้มี Password ตอนเปิดใน Microsoft Word นะครับ ซึ่งวิธีการทั้งสองเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษานักเรียนแล้วก็คนที่กำลังทำงานนะครับ ถามว่าทำไมเราต้อง Save Fonte ด้วย Save ไปทำไมนะครับ การ Save Fonte เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งที่เกิดจากการที่ว่าตอนเราทำงานเนี่ยเราทำ PowerPoint เนี่ยทำที่เครื่องของเรา แต่พอจะนำเสนอเนี่ยไปใช้เครื่องอื่นนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเพื่อนเครื่องอาจารย์หรือเครื่องใครก็ตามแต่ และปรากฏว่าฟอนต์มันเคลื่อนนะฮะมันไม่เหมือนที่เราทำตอนที่อยู่เครื่องเราฟอนต์มันเคลื่อน มันเลยการ Save Fonte เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ว่าเฮ้ยเครื่องเขาไม่มีฟอนต์เครื่องเรามีแต่เครื่องเขาไม่มีพอเอาไปมันก็เคลื่อน แล้วก็ฝังฟอนต์เนี่ยไปกับไฟล์ที่เราส่งไปเลยอย่างนี้ครับมันเป็นการแก้ปัญหาในตรงนี้และในส่วนของการ Save ไฟล์ยังไงให้มี password เนี่ยถามว่า Save ทำไมไฟล์ Save ทำไม Save ให้มี password แล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าในกรณีที่ไฟล์นั้นเนี่ยเราไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ เราไม่ต้องการให้คนอื่นที่แบบว่ากดเข้าไปแล้วก็ดูได้เลยอย่างนี้ครับต้องใส่รหัสผ่านก่อนถึงจะดูได้ เช่นไฟล์ที่เป็นเอกสารลับ หรือไฟล์ที่เป็นเอกสารส่วนตัว เอกสารสำคัญอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นไฟล์ที่รหัสผ่านที่เราเก็บเอาไว้อย่างนี้ครับ เราไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ เราก็สามารถ Save ให้มี password ได้นะครับ ซึ่งจะกล่าวอธิบายในตอนต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ Save Fonte ไปด้วยใน Microsoft PowerPoint เนี่ยทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ วิธีการ Save Fonte เนี่ยมา Save ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าไปที่งานที่เราจะ Save นะครับ เราจะ Save งานไหนโอเค อันนี้ผมจะ Save ตัวนี้เลยแล้วกัน แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์ แล้วให้เลือกที่ Save As นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องของท่านอื่นนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่าง Save มาเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยยังก็ต้องถ้าเป็นแบบของผมก็ต้องกดไปที่ More Option นะครับ ถ้าเป็นลักษณะหน้าต่างคล้ายๆผมทีนี้พอมันขึ้นมาเนี่ยให้เราเลือกไปที่ To นะครับ เลือกไปที่ To แล้วก็กดที่ Save Option นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นตรงนี้ครับ Embed Font in the file นะครับ ให้เรากดคลิกที่นี่นะครับ กดคลิกที่นี่ แล้วทีนี้มันจะมี 2 ข้อให้เราเลือก ข้างบนเนี่ยเป็นการฝังฟอนต์เฉพาะ ในงานที่เราใช้ว่า ไฟล์ที่เราใช้ไปเนี่ยมันใช้ฟอนต์อะไรบ้างก็ฝังไปแค่นั้นแต่อีกอันนึงเนี่ยคือฝังฟอนต์ทั้งหมดเลยที่เครื่องเรามีเราก็ฝังฟอนต์ไปเลยเนี่ยถ้าจะให้แนะนำว่าฝังยังไงผมแนะนำฝังไปทั้งหมดเลยดีกว่านะครับเราไม่ต้องจำเป็นแค่ฝังแค่นี้ก็ได้ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง แน่นอนอยู่แล้วครับว่าการฝังฟอนต์เนี่ยถ้าเราฝังไปทั้งหมดเนี่ย ในเรื่องของไซส์ของไฟล์เนี่ย มันจะต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ใหญ่กว่าเยอะหรอกครับมันใหญ่กว่านิดเดียวดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้กินพื้นที่มากแล้วก็ฝังไปทั้งหมดเลยแล้วกันมันก็จะได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเค Save นะ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เวลาเราเอางานเราเนี่ยไปเปิดที่เครื่องอื่นหรือเอางานไปนำเสนอทีนี้ฟอนต์มันก็จะไม่เคลื่อนแล้วนะครับ ทีนี้ เราไปดูต่อกันเลยในเรื่องของการ Save ไฟล์ยังไงให้มี Password ใน Microsoft Word นะครับไปกันเลย ทีนี้จะเป็นวิธีการ Save ไฟล์ยังไงให้มี Password นะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันก็ คล้ายๆกับการ Save ฟอนต์ของ PowerPoint นะครับแต่มันก็จะมีจุดที่แตกต่างกันในบางจุดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเปิดตัวไฟล์ที่เราจะต้องการเซฟแบบให้มีรหัสขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราคลิกไปที่ไฟล์ นะครับ และหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ Save as นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ Save as Save as นะครับ <laughs> ติดมุกนิดหน่อยติดมุกนิดหน่อยไปที่ Save as นะครับ แน่ Save as คือ หลังจากนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นของท่านอื่นนะครับอาจจะขึ้นเป็นหน้าต่างเซฟขึ้นมาแล้ว ของผมมันยังไม่ขึ้นก็ต้องกดไปที่ more option นะครับแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราคลิกไปที่ Tool นะครับ แล้วให้เลือก General Option นะครับอย่างเมื่อกี้ตอนเราฝังฟอนต์เนี่ยเราคลิกไปที่ Save Option นะครับทีนี้เราจะเซฟแบบมีรหัสก็ให้คลิกไปที่ General Option นะครับและทีนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งช่องแรกเนี่ย รหัสที่ใส่ไปในช่องแรกเนี่ยมันคือการที่รหัสที่เราเปิดเข้าไปดู มันจะแก้ไขไม่ได้นะครับคือเราได้แค่เปิดเข้าไปดูส่วนช่อง2เนี่ย password to modify ก็คือสามารถ เปิดเข้าไปแล้วแก้ได้ด้วยซึ่ง ถ้าเราอยากให้แค่ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแค่เข้ามาดูเราไม่ต้องการให้เขาแก้แล้วก็แค่ตั้งรหัสอีกช่องหนึ่งไว้ นะฮะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ตั้งเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ นี่เราก็ตั้งไว้ทั้งสองอย่างกันเลยก็ได้ คลิกโอเค ทีนี้มันจะขึ้นมาให้ confirm password นะครับ อันนี้เป็น confirm password ของตัวแรกนะครับ เป็น password to open แล้วก็พิมพ์ไปให้เหมือนตัวแรกนะครับ คลิกโอเค ทีนี้มีอีกอันนึงก็เป็น confirm password to modify นะครับ เป็นของตัวนี้ คลิกไปพิมพ์ไป เสร็จแล้วเราก็กด save ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เรา ลองไปเช็คดูก่อนก็ได้ครับว่า มันมีรหัสหรือยังอะไรอย่างนี้ครับ เข้าไปแล้วก็เข้าไปที่งานเมื่อกี้ฮะ เข้าไปแล้วที่นี่เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างอย่างนี้ อันนี้เป็นใส่รหัสตัวแรกคือใส่รหัส to open file นะครับแล้วก็คลิกไปปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย กดปุ๊บ มันจะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าเราคลิกตัวแรก คลิกช่องแรกที่ มันพิมพ์ว่า read only พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยเราก็จะดูได้อย่างเดียวเราก็จะแก้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราจะแก้เราก็พิมพ์รหัส ชุดที่2ลงไป คลิกโอเคเนี่ยแล้วมันก็จะเข้ามา แล้วก็สามารถปรับแก้อะไรได้ตามปกตินะฮะ โอเค เรียบร้อย ครับของผมก็ ขอจบ การสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ